ที่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใครครับสำหรับรถเข้าใหม่เลขไมล์เก้าหมื่นโลครับ toyotafortuner สองจุดสี่ วี ขับสองนะครับรถปี สิบแปด นะคันนี้แต่ใส่แม็กยี่สิบ Legender มาหลังคาดำ Black Top มาด้วยนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะ รถเพิ่งเข้าร้านเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่การันตีไม่มีการจมน้ำชนหนักนะครับภายในตัวรุ่นนี้นะครับสเปคเดิมโรงงานอยู่แล้วนะเบาะน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับราคาไม่แรงไมล์เก้าหมื่นโลคันนี้แปดแสน แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท แปดสองเก้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับใครที่หาอยู่นะครับรถมีเข้ามาใหม่แล้วนะครับอันนี้คือเข้ามาล่าสุดเลยนะครับดูสภาพเบาะงานหนังไม่ต้องเก็บนะครับงานเดิมเลยพวงมาลัย multifunction ลายไม้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน โล เกือบเกือบแสน แต่เลขไมล์แท้ครับคันนี้นะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับรถอยู่สุวินทวงศ์สี่สิบหกสนใจติดต่อโอ๊ตเพชรยนต์คนนี้ได้เลยเบอร์ติดต่อผมขึ้นไว้ให้แล้วอยู่ที่หน้าช่องครับ